มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการเสียงตามสายประจำวันศุกร์ที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนตำบลแม่หละและท่านผู้ฟังทุกท่านก่อนนะครับ รายการเสียงตามสายของเรานะครับจะนำเรื่องราวและสาระน่ารู้มาฝากให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ทุกท่านอยู่กับกระผมนายวิกันทกาศตำแหน่งนักประชาสัมพันธ์สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละนะครับซึ่งเป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้นะครับ มาพบกับช่วงแรกของเราเลยนะครับ กับช่วงข่าวกิจกรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละนะครับ เมื่อวันพุธที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ได้ออกติดตามตรวจสอบและประเมินผลการดำเนินโครงการอาหารกลางวัน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านทีหนือเด และได้เข้าเยี่ยม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านตะโตโกร ตำบลแม่หละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตากครับ กิจกรรมถัดไปนะครับ เนื่องจากช่วงนี้นะครับ มีปัญหาฝุ่นละอองบริเวณหมู่สองของเรานะครับ ซึ่งงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้นำรถบรรทุกน้ำออกปฏิบัติหน้าที่เมื่อวันพุธที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาและเวลา สิบห้านาฬิกานะครับ เพื่อฉีดพ่นละอองน้ำบรรเทาฝุ่นตามถนน และฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า บริเวณถนนสายหลัก หมู่ที่สอง ตำบลแม่หละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตากของเรานะครับ ยังอยู่กับช่วงข่าวกิจกรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละนะครับ กิจกรรมถัดไปนะครับ นายพิสิทธิ์แม่หละเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ พร้อมด้วยนายสังเขต เทาวิวัฒนาการ รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ และพนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละนะครับ ได้เข้าร่วมโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมงกุฎราชกุมาร โดยมีนายสุรพล วงศ์สุพิศาล รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ประธานในพิธีเปิดโครงการดังกล่าวนะครับ นางรัตดาคงศรีภัยเกษตรจังหวัดตาก กล่าวรายงาน และนายอัครพันธ์พูลศิริ นายอำเภอท่าสองยาง ได้กล่าวต้อนรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เมื่อวันพุธที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา ณ ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านแม่ละคี หมู่ สิบสอง ตำบลแม่ละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตากครับ กิจกรรมถัดไปนะครับ นายพิสิทธิ์แม่ละเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ละ พร้อมด้วยพนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ละนะครับ ได้ประชุมหารือวางแผนการจัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยว ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ กิจกรรมถัดไปนะครับ นางสาววิลวรรณ จีคีรี นักวิเคราะห์นโยบายและแผน เข้าร่วมการประชุมการประสานแผนพัฒนาท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แทนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ พร้อมด้วยนายวิกันทกาศ นักประชาสัมพันธ์ และนายพิชกรใจลังกานะครับ คนงาน วันนี้นะครับ วันศุกร์ที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลแม่ต้าน ชั้น สาม อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก และกิจกรรมสุดท้ายนะครับ วันนี้นะครับ วันศุกร์ที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้นำรถบรรทุกน้ำ อเนกประสงค์ออกปฏิบัติหน้าที่สนับสนุนเพื่อใช้อุปโภคในพื้นที่การจัดการขยะบ้านแม่ละยางหมู่ที่สอง ตามที่ทางมูลนิธิโคเออร์ได้ทำหนังสือขอความอนุเคราะห์เข้ามาถึงองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ละนะครับ และเวลา สิบสามนาฬิกาได้นำรถบรรทุกน้ำฉีดล้างทำความสะอาดกุฏิศาลาวัดแม่ละไทย หมู่ที่หนึ่ง ตำบลแม่ละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตากครับ ทั้งนี้นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ละยังดำเนินกิจกรรมต่างๆอีกมากมายเพื่อพี่น้องประชาชนตำบลแม่ละของเราครับ ช่วงต่อไปนะครับ เป็นช่วงสาระน่ารู้นะครับ วันนี้เรามารู้กฎหมายที่ประชาชนควรรู้ การด่าคนอื่นแบบพล่อยๆผิดกฎหมายหรือไม่นะครับ คำด่าพล่อยๆต้องเป็นการดูหมิ่น เช่นดูถูกเหยียดหยาม ทำให้อับอาย ทำให้เสียหาย เป็นที่เกลียดชัง มีความผิดฐานดูหมิ่นนะครับ ความผิดฐานดูหมิ่นมีโทษอย่างไรนะครับ ผู้ใดดูหมิ่นผู้อื่นซึ่งหน้าหรือด้วยการโฆษณา ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามเก้าสาม ครับ ดูหมิ่นหมายถึงการดูถูก เหยียดหยาม ทำให้อับอาย ทำให้เสียหาย เป็นที่เกลียดชัง สบประมาท หรือด่า ส่วนกรณีคำหยาบคายไม่สุภาพ คำแดกดัน คำสาปแช่ง คำขู่อาฆาต คำปรับทุกข์ คำโต้เถียง คำกล่าวติชม ตามปกติวิสัยไม่เป็นการดูหมิ่นนะครับ และการดูหมิ่นนั้นอาจเป็นการกระทำด้วยวาจากริยาท่าทาง หรือโฆษณาก็ได้ โดยการกระทำที่จะเป็นความผิดฐานดูหมิ่นตามมาตรา สามเก้าสาม นั้น ต้องเป็นการดูหมิ่นผู้อื่นซึ่งหน้า หรือดูหมิ่นผู้อื่นด้วยการโฆษณาดังนี้นะครับ การดูหมิ่นซึ่งหน้า มีลักษณะของการเจตนาดูถูก เหยียดหยาม ทำให้อับอาย เสียหาย เป็นที่เกลียดชัง สบประมาท หรือด่า อันเป็นการประทุษร้ายต่อความรู้สึกของผู้อื่น อาจทำด้วยวาจาหรือกิริยาท่าทางก็ได้ โดยจะต้องมีการกล่าวหรือแสดงกิริยาท่าทางที่ดูหมิ่นให้ผู้อื่นทราบ ในลักษณะที่มีการกระทำในทันทีทันใด เช่น ด่าผู้อื่นว่า ไอ้ทนายเฮงซวย ตอแหล ผู้หญิงชั่ว ไอ้หน้าโง่ อีเหี้ย อีสัตว์ อีควาย มึงคิดว่าเมียกูกินเงินไปหรือไง อีดอก เป็นต้นนะครับ ซึ่งคำเหล่านี้นะครับ ถือเป็นการดูหมิ่นซึ่งหน้าครับ การดูหมิ่นด้วยการโฆษณานะครับ มีลักษณะของการแพร่หลาย หรือเผยแพร่ออกไปยังสาธารณชน หรือการเป่าประกาศ อาจกระทำโดยเอกสารภาพวาด ภาพยนตร์ หรือการกระจายเสียง การดูหมิ่นด้วยการโฆษณานี้นะครับ แม้เป็นการกล่าวลับหลังผู้เสียหายก็เป็นความผิดแล้วนะครับ เช่น การลงโฆษณาคำดูหมิ่นลงในหนังสือพิมพ์เป็นต้น จะเห็นได้ว่าความผิดฐานหมิ่นประมาท และความผิดฐานดูหมิ่นผู้อื่น เป็นกฎหมายที่คุ้มครองสิทธิเสรีภาพและศักดิ์ศรีในความเป็นมนุษย์ของบุคคล ไม่ให้มีการกระทำที่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลอื่น ไม่ว่าจะเป็นเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น การพูด การเขียน การพิมพ์ การโฆษณา และการสื่อความหมายโดยวิธีอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันมีการพัฒนาทางเทคโนโลยี ซึ่งเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว จึงอาจทำให้เกิดการละเมิดสิทธิและเสรีภาพส่วนบุคคลได้ง่ายมากขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับ หากทุกคนตระหนักถึงสิทธิเสรีภาพของตนและของผู้อื่น บทบัญญัติแห่งกฎหมายตามกรณีข้างต้น ย่อมไม่มีความจำเป็นอย่างใดนะครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับ จากสำนักงานกิจการยุติธรรมครับ จบลงไปแล้วนะครับกับรายการของเราในวันนี้นะครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารต่างๆขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แม่หละ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือทางเพจ Facebook อบต. จุดแม่หละ และสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด เก้า หรือทางโทรสาร ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า สาม เก้า ทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมลนะครับ สารบัญ underscore ตาก แอท แม่หละ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางราชการงานประชาสัมพันธ์สำนักปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ รายการเสียงตามสาย ออกอากาศผ่านทางหอกระจายข่าวทุกวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ และสามารถติดตามรับฟังย้อนหลัง ได้ผ่านช่องทาง YouTube ชื่อช่ององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ สำหรับวันนี้นะครับ การประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย ศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางราชการขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ มาพบกันใหม่ได้อีกครั้งกับศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางราชการที่จะนำเรื่องราวและสาระน่ารู้ให้ชาวตำบลแม่หละและท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับทราบกันครับ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมผู้บริหารนำทีมโดยนายพิสิทธิ์ แม่หละเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับฟังจนจบนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลต่างๆจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนของเรา วันนี้ต้องกล่าวคำว่าลากันไปก่อนและสวัสดีครับ